ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นนางสาวสุภาพรเมืองโครดครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นนางสาวณลิตาไกรอุทัยครับ ครับและท่านสุดท้ายนะครับนั้นก็คือนางสาวอาริยาพันธ์ศรีเพชรครับ
ค่ะในรอบต่อไปนะคะจะเป็นการ เดินรอบสองนะคะ โดยการที่ให้น้องนำชุดใส่มาวันนี้นะคะ
วันนี้หนูใส่ เสื้อหม้อห้อมกัน กระโปรงเป็นผ้าซิ่นค่ะ จะ ทีมเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะตัดกับสีแดงและสีขาวค่ะ แรงบันดาลใจ นะคะ คือหนูเห็น นักเรียน โรงเรียน นครพนมวิทยานุกูลนะคะเขาใส่กันแล้วหนูก็เห็นแบบมีความสวยค่ะ หนูก็เลยเลือกใส่แบบนี้มาค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวฟาริดามาสันนะคะธีมของหนูก็คืออีสานพาเพลินนะคะ ชุดคอลเลกชันนี้นะคะก็คือเป็นผ้าขาวม้าของศรีสงครามนะคะ ก็แบบว่าเราชอบไปคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยดีไซน์ออกมาให้มันถ่ายเข้ากับธีมที่เรามาวันนี้ด้วยค่ะ ก็คือโปรโมทสินค้าโอท็อปของจังหวัดด้วยอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับ ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับกับผมนายครับผู้เจริญกิจครับ ส่วนสูง180ครับ น้ำหนัก 5ครับผม วันนี้ผมใส่ชุด ภูไทยครับผมที่ผมใส่ชุดนี้เพราะว่า เพื่อจะได้สืบสานวัฒนธรรมของนครพนม 8ชนเผ่าครับผม ชุดนี้ชื่อว่าชุดภูไทยครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนุชนานมงบูลค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่1เรียนสาขาการโรงแรมภัตตาคารและค่ะสำหรับชุดหนูนะคะ ก็มาในธีมของชนเผ่า ไทยกะเลิงค่ะสำหรับแรงบันดาลใจของหนูนะคะ เพราะว่าที่หมู่บ้านของหนูคือหมู่บ้านคำเตยค่ะ เขาเป็นแบบพวกชนเผ่าไทยกะเลิงอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบพวกลำอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับกระโปรงหนูก็เอามาใส่ให้เข้ากับเสื้อของภูไทยของพวกกะเลิงนี่แหละค่ะ เป็นกระโปรงยีนค่ะ
ขอบคุณครับเรียนเชิญลำดับต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมารินาโคตรนาม สาขาการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมชั้นปีที่1ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็มาในชุด ผ้าคามแล้วก็แมทช์กับผ้าฝ้ายค่ะ ซึ่งเป็นลายซิ่นค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ แมทช์กันเพื่อให้ เข้ากับความทันสมัยของปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาวรรณฟองหอย ชั้นปีที่1สาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการค่ะ ในชุดสีโคตรบูรณ์ค่ะ ชุดประจำจังหวัดนครพนมนะคะ เลือกมาเป็นสิ้นผ้าสั้นค่ะ ไม่เลือกผ้ายาวเพราะเพื่อความสะดวกในการเดินขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะฉันนางสาวแพรชมพูคำผาเอียงค่ะ สาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการค่ะ ชุดที่ดิฉันใส่มาวันนี้นะคะ เป็นชุดที่สามารถใส่ไปวัดหรือที่นครพนมนะคะ มีวัดมากมายและเป็นที่ที่มีแหล่งวัฒนธรรมมากมายค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่าง ความทันสมัยค่ะ ก็เลยเลือกชุดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรเมืองโคตรค่ะ นักศึกษา สาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้มาในชุดตักบาตรทำบุญค่ะ เนื่องจาก จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายค่ะ ดิฉันจึงได้หยิบยกชุดนี้ซึ่งเป็นชุดตักบาตรของทั่วๆไปนะคะ มา ใช้ในการเดินโชว์วันนี้ค่ะ แต่เหมือนชุดจะธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ดิฉันนำเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนมอีกอย่างหนึ่งมาค่ะ ก็คือ เป็นโบแดงค่ะ ซึ่งเป็นโบแดงที่อยู่ในชุดของชุดลำสีโคตรค่ะนำมาประดับเป็นเครื่องประดับของผมในวันนี้ค่ะ จึงนำมาเป็นเครื่องประดับประกอบกับชุดทำบุญวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริตาไกรอุภัยค่ะ เป็นนักศึกษา วิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมชั้นปีที่ 4 นะคะ ชุดวันนี้ที่ใส่มานะคะ เราตั้งชื่อให้ว่าเป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ เพราะว่าเป็นชุดที่เราหยิบจับมาใส่ได้ง่าย แล้วก็ สิ้นนะคะจะเป็นลายตะขอค่ะ เป็นลายพระราชทาน ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสานามพงศ์นะคะ มาจากสาขาการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการค่ะ วันนี้นะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 50 ค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่ 165 มาในชุด แพรวาราตรีค่ะ เนื่องจากลายพิมพ์แพรวานะคะ เป็นลายของชาวผู้ไทยค่ะ แล้วก็ นำเสนอแล้วก็มาผสมผสานกับ ให้กับเข้ายุคสมัยค่ะ แล้วเป็นผ้าลายปกสูทค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้คนในสมัยนี้นะคะ ได้ใส่ในวัยทำงาน แล้วก็ให้เล็งเห็นความสำคัญของผ้าลายผู้ไทยค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวยงามมากๆเลยนะครับเรียนเชิญท่านสุดท้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยาพันธ์ศรีเพชรค่ะ ค่ะสำหรับชุดที่เลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดรำบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ ก็แลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ ซึ่งถ้าใครเดินทางมานะคะ ก็จะเดินทางมาขอพรแล้วก็ กราบไหว้ค่ะ ซึ่งแบบว่าก็จะมา บนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเดินทางมา ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับในรอบแนะนำตัวแล้วก็ present ชุดนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือรอบครับ การก่อการร้ายเป็นภัยคุกคามหลังที่โลกเผชิญ หากคุณต้องพูดคุยเรื่องนี้กับคนทั้งโลก คุณจะอธิบายการก่อการร้ายให้เด็กฟังอย่างไรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ <laughs> เป็นคำถามที่ยาวมากเลย ก็การก่อการร้ายนะคะ อยากจะนำเสนอก็คือ มันก็ก่อการร้ายเนี่ยนะ <laughs> มันเป็นสิ่งไม่ดีนะที่เราอยากจะบอกไป มันมีข้อเสีย ให้แก่ผู้คนที่เจอนะคะ แล้วก็เชิญนะคะ มันก็ไม่ได้มีสิ่งที่ ดีมากเท่าไหร่ เราก็จะสนับสนุนให้เด็กมาแบบว่าทำความดีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นลำดับที่3นะครับ คิดอย่างไรครับ
ผมมีความเห็นต่างครับผมเพราะว่าผู้ชายบางประเภทครับผมหรือว่าผู้ที่ข้ามเพศบางประเภทครับมีร่างกายที่อ่อนแอครับผมอาจจะมีสัดส่วนที่เหมือนผู้หญิงมากครับผม ซึ่ง มันอาจจะมีการมองว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมต่อผู้หญิงที่เป็นเพศโดยกำเนิดครับผม ผมคิดว่า ทุกคนควรมีการเข้าร่วม กันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นเรื่องหลอกลวง คุณจะโน้มน้าวเขายังไงว่ามันเป็นเรื่องจริง อีกครั้งนะครับ หลายคนคิดว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องหลอกลวง คุณจะโน้มน้าวเขาว่ายังไงให้มันเป็นเรื่องจริง
ค่ะสำหรับหนูนะคะ ถ้าจะให้เขาเชื่อเรานะคะว่า ภูมิอากาศนะคะแบบมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แบบต้องทำให้เขาเห็นค่ะว่าเออสภาพอากาศเนี่ยมันน่าอยู่นะแบบเออมันมีมลพิษอะไรหรอกก็ เนี่ยลองมาสูดดมบรรยากาศ สูดดมบรรยากาศที่แบบสดชื่นดูก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ คำถามที่ได้นะครับ 95% ของประเทศทั่วโลกมีผู้ชายเป็นผู้นำโลกจะแตกต่างออกไปอย่างไรหากผู้หญิงได้เป็นผู้นำมากขึ้นอีกครั้งนะครับ 95% ของประเทศทั่วโลกมีผู้ชายเป็นผู้นำ
อาจจะแตกต่างตรงที่ผู้หญิงมัน เก่งขึ้น แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้น และผู้ชายก็ ผู้หญิงสามารถทำงาน ได้มากกว่า
คำที่ได้นะครับถ้ามีคนบอกว่าคุณสวยแต่ไม่มีสมอง คุณจะบอกเขาคนนั้นกลับไปว่าอย่างไรอีกครั้งนะครับถ้ามีคนบอกว่าคุณสวยแต่คุณไม่มีสมอง คุณจะบอกเขาคนนั้นกลับไปว่าอย่างไรครับ
การสวยไม่มีสมองแต่ การสวยของหนูก็มีข้อดีนะคะดีกว่าทั้งไม่สวยและไม่มีสมองยังไงถ้าหนูสวยหนูก็สามารถเพิ่มความฉลาดของหนูได้หนูสามารถเรียนรู้เพิ่มได้ค่ะไม่ใช่ว่าหนูจะอยู่ที่เดิมไม่ใช่ว่าเขาจะบอกว่าหนูไม่มีสมองแต่หนูอยู่ที่เดิมหนูก็หาความรู้เพิ่มให้หนู พิสูจน์ตัวเองได้ว่าหนูก็สวยและมีสมองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เรียนเชิญลำดับ คำถามที่ได้นะครับถ้ามีคนเดินมาบอกคุณ ว่าคุณจน คุณไม่ฉลาดและคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จคุณจะบอกเขาคนนั้นไปว่าอย่างไรครับอีกครั้งนะครับถ้ามีคนเดินมาบอกว่าคุณจนคุณไม่ฉลาดและคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จคุณจะบอกเขาคนนั้นไปว่าอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะความจนไม่เป็นปัญหาค่ะต่อการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่า ความจนของเราไม่มีผลต่อทุกคนค่ะเราสามารถสร้างตัวตนของเราขึ้นมาให้เรามีความพร้อมในการทำงานถ้าเรามีการทำงานที่ดีเราก็จะมีการประสบความสำเร็จที่ดีขึ้นเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียนเชิญลำดับต่อไปเลยนะครับ คำถามที่ได้นะครับ ในโลกทุกๆวันนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่มีการปิดกั้นผู้หญิงไม่ให้มีส่วนร่วมเหมือนผู้ชาย คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงอย่างคุณจะสามารถทำได้ดีกว่าผู้ชายบ้าง อีกครั้งนะครับ ในโลกทุกๆวันนี้ยังมีหลายสิ่งที่มีการปิดกั้นผู้หญิงไม่ให้มีส่วนร่วมเหมือนผู้ชาย คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงอย่างคุณจะสามารถทำได้ดีกว่าผู้ชายบ้างครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าความนุ่มนวลความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายค่ะ ซึ่ง อาจจะทำให้ตรงนี้ทำให้งานที่ออกมาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้เมื่อต้องการ ใช้คำพูด เมื่อต้องการใช้การกระทำหรือคำพูดที่อ่อนโยนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ใช่ครับ ใช่ ลำดับต่อไปเลยนะครับ คำถามที่ได้นะครับ คิดยังไงกับคำสอนของขงจื้อที่ว่าการเรียนรู้โดยปราศจากการไตร่ตรองความเป็นความพยายามที่สูญเปล่าอีกครั้งนะครับ คิดยังไงกับคำสอนของขงจื้อที่ว่าการเรียนรู้โดยปราศจากการไตร่ตรองเป็นความพยายามที่สูญเปล่า
คุณสำหรับคำถาม สำหรับดิฉันนะคะการเรียนรู้ไม่มีคำว่าสูญเปล่าค่ะเพราะว่า สิ่งที่เราเรียนรู้มาหรือว่าสิ่งที่เรา เรียนรู้มาแล้วก็แบบ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะไม่ มันไม่ต้องอะไรมากแล้วก็
ครับขอบคุณครับ คำถามที่ได้นะครับ ในชีวิตของคุณถ้าให้เลือกระหว่างสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ควรทำสิ่งที่อยากจะทำคุณจะเลือกทำสิ่งไหนก่อนเพราะเหตุใดอีกครั้งนะครับในชีวิตของคุณถ้าให้เลือกระหว่างสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ควรทำสิ่งที่อยากจะทำ คุณจะเลือกทำสิ่งไหนก่อนเพราะอะไรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะดิฉันนะคะขอเลือกสิ่งที่อยากจะทำค่ะเพราะว่ามนุษย์คนเราทุกคนนะคะก็มีความใฝ่ฝันแล้วก็สิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็ดิฉันเองก็มีความใฝ่ฝันแล้วก็สิ่งที่อยากจะทำมากมายหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นอันดับแรกที่ อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับลำดับสุดท้ายนะครับ คำถามที่ได้นะครับ คุณมีคำแนะนำอะไรที่จะมอบให้กับหญิงสาวรุ่นใหม่ ว่าจะรับมืออย่างไรกับความกดดันที่พวกเธอกำลังเผชิญในปัจจุบัน อีกครั้งนะครับคุณมีคำแนะนำอะไรที่จะมอบให้กับหญิงสาวรุ่นใหม่ ว่าจะรับมืออย่างไรกับความกดดันที่พวกเธอกำลังเผชิญในปัจจุบันครับ
กดดันหรืออะไรที่มันจะตามมาแค่ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการ ประกวดนะครับเดินแบบแฟชั่นโชว์นะครับ การสอบปลายภาคของนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับ